ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาลองชิมกาแฟ UCC กันนะ เป็นกาแฟแคปซูล ใส่แคปซูลลงไป พร้อมแล้วไปกันเลยครับ ขอน้ำเยอะหน่อยนะ มาแล้ว กาแฟแคปซูล UCC เป็นแบบนี้นี่เอง ว้าว ดูครีมมาสักก่อน กาแฟแคปซูล ต้องนี่เลย ถ้วยโซคู จะใส่ลงไปในถ้วยโซคูนี่นะ ก็จะเทกาแฟลงไปแบบนี้นับถึง 3 เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกาแฟแคปซูล UCC กันครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กาแฟแคปซูล UCC นะ